คำว่าพุทโธนี้ คือองค์ศาสดาแต่ละองค์แต่ละองค์มารวมเข้าสู่ในใจของเราดวงเดียว ใจของเราเมื่อทรงพุทโธไว้ จะเป็นใจที่มีคุณค่ามากที่สุดในเวลานั้น จึงต้องภาวนา
ตาบอกว่าเวลาโกรธเนี่ย ให้พุทโธไว้ แล้วจะไม่ทำอะไรในทางที่ผิดที่สำคัญก็คือว่า คนที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยพุทโธไม่ทันทำอะไรไปก่อนทุกทีแล้วมาพุทโธทีหลังนี่ทำอะไร
ก็ผู้สิ้นกิเลสแล้วท่านพุทโธไม่พุทโธท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรมันต้องเอาพุทโธบังคับนักโทษสินักโทษตัวกิเลสตัวมันโกรธนั้นเอาพุทโธบังคับไว้สิ
ครับ ครับ
พระอรหันต์ท่านไม่มีพุทโธท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรท่านไม่โกรธ
ครับ
คนโกรธก็คือคนมีกิเลสจะต้องเอาเครื่องบังคับไว้เอาพุทโธบังคับไว้นะ
ครับ ครับ
อะไรอีกล่ะ
ฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับท่านบอกว่า ถ้า วันหนึ่งหนึ่งถ้าลำลึกถึงความตายได้สัก5 หน คนเราก็จะมีความยับยั้งชั่งตัว ถ้าเป็นรถ จะมีเหยียบเบรกบ้างไม่เหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียว การลำลึกถึงความตายจะทำให้จิตใจ ขาดความกระตือรือร้นไหมในฐานะเป็นชาวพุทธคนเป็นนักธุรกิจคนที่ทำงานถ้าพอนึกถึงความตายและจิตใจสงบขาดความกระตือรือร้นเนี่ยอันนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุปสรรคต่อการพัฒนาหน้าที่การงานไหมครับ
ไม่เป็น คือเรื่องไม่ระลึกความตายนั่นน่ะกิเลสลากคนสัตว์โลกทั้งหลายไปไม่มีประมาณเลยไม่มีการยับยั้งชั่งตัวได้เลย
ครับ
เหมือนหนึ่งว่าไม่มีป่าช้าทั้งที่เกิดตายเกิดตายได้รับความทุกข์ความทรมานมากน้อยเพียงไรเพราะกิเลสลากถูไปอย่างนี้
ครับ
คนเราก็ระลึกไม่ได้ไม่มีการยับยั้งชั่งตัวได้เลยไปตามกิเลสทั้งนั้นความทุกข์จึง ติดตามมันไปตลอดมาทีนี้พอระลึกพุทโธบ้างนี่อ๋อก่อนเรานี่ทำไมจึงดิ้นรนกระวนกระวายโลภก็โลภมากโกรธก็โกรธมากราคะตัณหาก็มีมากตลอดเวลาไม่เห็นมีการยับยั้งชั่งตัวเลย
ครับ
แล้วเราจะไม่จะตายเราจะไม่ตายหรือเช่นโลภนี้จะโลภเอาไปอะไรนักหนาตายแล้วไม่เห็นมีอะไรติดตัวไปเลย
ครับ
แม้แต่กระดูกก็ไม่ติดตัวไปแล้วก็จะโลภอะไรนักหนา หาได้พออยู่พอกินพอประมาณพออยู่เย็นเป็นสุขนี้แล้ว
ครับ
ระลึกถึงศีลถึงธรรมบ้างพุทโธธัมโมสังโฆบ้างเพราะจิตใจนี้เรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่กับเจ้าของอยู่ตลอดเวลาเราควรที่จะสร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจเพื่อได้เป็นที่ยึดที่เกาะบ้างอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
คนเราก็ไม่ลืมตัว
ครับที่
แต่ไม่ทำการงานอะไรให้เสียไปในทางโลกทางสงสาร
ครับอย่างนี้ครับที่เป็นข้อสงสัยว่าระหว่างทางโลกกับทางธรรมจุดตรงกลางมันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าทางโลกนั้นเนี่ย ถ้าคิด ว่าพอแล้ว วันหนึ่งก็กินแค่นี้แหละอีกไม่เท่าไหร่ก็ตายแล้วเนี่ยการที่จะกระตือรือร้นในการทำงานในการสร้างผลงานก็จะไม่ขวนขวายแต่ว่าที่หลวงตาบอกก็คือว่าถ้าไปไม่ขัดกันไม่ขัดกันใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่ขัดกัน
ไม่ขาดเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องของกิเลส เรียกว่าไม่ให้คนมีป่าช้าถึงจะตายกองกันอยู่ตลอดเวลามาก็ตามกิเลสจะไม่ให้หมายป่าช้าเลยเหมือนกับว่าจะตายไม่เป็นจะตายเป็นความทะเยอทะยานนี่จะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลนี่คือกิเลสลากถูเราไปไม่ให้รู้ให้ไม่ให้มีเขตมีแดนแต่เรื่องธรรมานั้นเพื่อสกัดลัดกั้นความทุกข์ทั้งหลายจนกระทั่งถึงว่าความดีสุดยอดเพราะอำนาจแห่งการสร้างความดีนี้
ครับ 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 ครับ
และหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้เพราะอำนาจแห่งธรรมต่างหากเรื่องของกิเลสต้องหลอกคนให้ล่มจมไปตลอด
ครับ
นี่เป็นเรื่องของอุบายของกิเลสพอเราจะเลิกพุทโธธัมโมสังโฆบ้างแล้วอะไรก็หดหู่ไปหมดหดห่อไปหมดอย่างนี้พอเราเลิกถึงเรื่องของกิเลสแล้วเพลินตัวเป็นบ้าไปเลยอย่างนี้กิเลสไม่เห็นบ้างว่านี่แกกำลังเป็นบ้าแล้วเวลานี้เป็นบ้าไปกับเราทำไมแกจึงโง่นักนี่ไม่เห็นว่ามันก็หลอกไปเรื่อยพอเราจะเลิกถึงธรรมพุทโธธัมโมสังโฆนี่เดี๋ยวจะตายแล้วนะตายไม่มีความหมายอะไรแล้วจะหาอะไรก็หาไม่ทันแล้วนี่มีแต่ระลึกถึงความตายความตายการงานหน้าที่อะไรก็จะไม่ทันเขาละนี่กิเลสมันจะมาหลอกอย่างนี้
ครับ ครับ
เข้าใจไหมป่าล่ะ
ครับที่
ต้องขอไปนะหลวงตาเนี่ยพอพูดไปมันหลงลืมไปเรื่อยนะเดี๋ยวนี้หน้าทำไม่เหมือนก่อน
เข้าใจครับหลวงตาอธิบายได้กระจ่างดีไม่หลงครับไม่หลง
หลงไปลืมไป ไม่ขาดว่า
ไม่หลงครับ
มันขาดว่าขาดตอน